ไหนพี่ธีร์โชว์สิลูกแปรงฟันเก่งๆทำไงนะอ้าปากให้หมามีหน่อย อ๋อเก่งจังเลยมีแป้งเบาๆเลยอ้าปากอ้าปากอ้า โอ้เก่งมากอ้าปากอ้า เก่งมากอ้า เก่งค่ะอ่ะมันมีแปรงฟันข้างบนอ้าปากอ้า โอ้พี่ธีร์เก่งมา
เฮ้ยเก่งจังเลยพี่เก่งจังเลยครับ
ก โอ้ทุกคนเห็นจะต้องตกใจไปเลยโห เดี๋ยวเอาไปให้เจนาราดูนะเจนาราก็ต้องตกใจโอ้พี่ธีร์เก่งจังเลย อ่า
ไหนขึ้นมาด้วยดันขึ้นมาด้วย
อ่า ปกติก็แปรงอยู่นะแต่ว่าบางทีถ้า รีบๆก็ไม่ได้ทำ โอ้โหพี่ธีร์เก่งมากเลย อ่ะอ่า
เก่งจังเลย
โอ้โห ตกใจไปหมดเลยอ่ะมันมีแปรงฟันเล็กๆตรงนี้ให้ตรงนี้มีฟันเล็กๆของผมขึ้นอยู่นะคะ ตรงนี้มันมีแปรงกับหูแก้ม เดี๋ยวเราบ้วนปากกันนะเราบ้วนปากกันนะ โอเคเราบ้วนปากกันนะทีทีอ้าปากเลยแบบนี้จับบ้วนปากแล้วบุยบุยแล้ว อ้าอุ้ยยายายาอุ้ยไอตัวแสบ ปกติหนูไม่กลืนนี่ลูกทำไมหนูทำอย่างนี้ล่ะ โอ้อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งมันมีจะมันมีจะล้างตรงนี้มันมีจะล้างตรงนี้ให้
แข่งหนึ่งดิ
อ่าอัพอัพกว้างๆเลยอ่ะ อ่าเก่งมากข้างล่างอ่ะข้างบนด้วย ชี้ถู
อืม